สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ตัดขอบวิดีโอ จากมือถือ iPhone วิธีการนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง โหลดแอปใดๆเพิ่มเติมนะครับผม ก็ใช้ฟังก์ชันที่ iPhone ให้มาอยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ อันดับแรกเนี่ย ให้เราไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการจะตัดขอบหัวท้าย นะครับผม เข้าไปที่อัลบั้ม ผมเลือกมาอันนึงนะครับผม ตอนนี้ผมเลือกมาแล้วนะครับผม ผมให้ไปที่ Edit ครับผม พอไปที่ Edit เนี่ย เราสามารถแก้ หรือตัดขอบหัวท้ายจากตรงนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ยฮะเรากดไปที่ตรงนี้นะครับผมจะเห็นว่ามันจะมีแถบขึ้นมาแล้วเราก็สามารถเลื่อน ว่าเราจะย่อวิดีโอ เอาแค่ตรงไหนนะครับผม สมมติผมเอาประมาณนี้ส่วนด้านด้านหลังก็เช่นกันครับผมเราก็ย่อมาตามที่เราต้องการ ปกติก็ตัดมา สองสาม วิก็น่าจะพอครับหัวท้ายนะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็กดดัน ทาง iPhone ก็จะแจ้งว่าให้เซฟเป็น new clip หรือว่าให้เซฟวิดีโอคือถ้าเป็น new clip ก็คือ จะเซฟเป็นคลิปใหม่ถ้าเกิดว่าเซฟวิดีโอมันก็จะเซฟทับตัวเดิม ผมขอเป็นคลิปใหม่ก่อนแล้วกันครับจะได้ไปดูว่าที่ใช้งานมาเนี่ยใช้ได้ไหม ก็กำลังเซฟอยู่นะครับผม โอเคเรียบร้อยครับจากนั้นเนี่ยเราไปดูที่อัลบั้มก็จะเห็นว่ามันมาสองคลิปละ นะฮะผมก็ตัดหัวท้ายออกไปประมาณหกวินะครับผม นี่ครับ เพียงเท่านี้ก็ เรียบร้อยครับง่ายมากๆเลยนะครับผมก็คือใช้ฟังก์ชันที่ iPhone มีให้อยู่แล้วเนี่ยที่ตรง Edit นะครับผมเพียงเท่านี้เราก็สามารถ ตัดหัวท้ายคลิปที่เราไม่ต้องการออกไปได้ นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ